ครับสวัสดีครับผมกับ ช่องคนบ้านนอกหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับผมวันนี้ก็มาให้มาหน้าคือเก่าอยู่ให้อยู่หน้าคือเก่า สิพามาเบิ่งไอ้วิธีการวิธีทำวิธีอีสานครับผมอยู่ให้อยู่หน้าเป็นยังไงครับผมไปติดตามกันเบิ่งเลยครับผม ไปครับพานเพิ่นถ่ายอยู่แล้วครับ พานใหญ่ครับ เป็นได้คือบ่ ใส่ไปจังหู้เดี๋ยว ใส่นี่เขียดบ่ ครับ พอหู้แล้วครับนี่ อันนี้บอกหอยได้ครับนี่ เพิ่นมาใส่ปลาไหลให้เฮาให้เฮาเบิ่งครับผม อันนี้หอยเชอรี่ครับ ทีมงานกำลังใส่ เบ็ดปลาไหลอยู่ครับ ติดตามกันเบิ่งครับผม บรรยากาศดีครับ ครับ เพิ่นมาปล่อยอีกหูหนึงเลยครับพันใหญ่ครับผม เพิ่นว่าน้ำมันขุ่นขึ้นเลยครับผม ใช่ ครับพี่น้องเพิ่นเลย นี่ครับหูปลาไหลครับน้ำมันบุ่นขึ้นครับ นี่ครับมองอื่นน้ำใสเลยครับผม เป็นหูแต่ว่ามองนี้ น้ำขุ่นเดี๋ยวเขาจะแง่เขียดลงไปครับ แง่เบ็ดเขียดครับ มื้อนี้ได้เขียดนะครับแต่ว่าไม่เจ็บหอยเพื่อนเจ็บหอยมันกัดเขา ได้เขียดมาโซ่พี่น้อง ใส่โซ่จักสามสี่หลังครับ ครับพอแง่ลงไปเลยครับ
ไปที่ตรงหัน
นี่ครับหูน้ำคุณเท่านี้ หูน้ำคุณเท่านี้ครับผม ครับพี่น้องอาจจะไม่เห็นดอกเพราะไฟแย่งใส่หูครับนี่เห็นน้ำคุณไหมครับนี่ นี่ครับมองนี้นะครับ มองปลาไหลมันสิกินเบ็ดครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับไป ไปต่อครับผม อยู่ให้อยู่หน้ากันจังสี่แหล้วครับผม ชีวิตบ้านนอก ชีวิตคนอีสาน คนบ้านนอกนี่คือว่า คือว่าเขามีความสุขของเขาเลยครับผมความสุขในแบบของเขาเอง ติดตามฝากช่องคนบ้านนอกหนึ่งศูนย์หนึ่งครับ ถ่ายคลิปใหม่ๆมาให้เขาเบิ่ง วิถีอีสานครับ ที่ไร่พ่อเอกนะครับผมไร่พ่อเอกไร่พ่อสว่างละหานะครับ ไร่พ่อสว่างละหาพ่อเอกเขาอีกละ ไปไปต่อไอ้พอวะ ครับเดี๋ยวตามไปเบิ่ง ซานี่กับสาหมายสำคัญครับ ครับก่อนนี้เป็นบังครับเป็นบัง บังใส่ปลาไหลเฮานี่แหละวิถีอีสาน น่าสิเคยเห็นอยู่ในคลิปในหยังอยู่ครับผมเพราะว่าเป็นบัง บังใส่ปลาไหลครับ ตอนนี้เหยื่อเหยื่อกำลังหายากอยู่เดี๋ยวเฮา ว่าสิมาใส่พี่น้องเบิ่งอยู่ว่า อ่า อี พี หน้าสิเป็นจั่งใดครับ นี่ครับ เป็นบังใส่ปลาไหล นะครับภูมิปัญญาชาวบ้านครับผม ใส่ก็
สูงบ่แม่น มันตัวคุณนี่มันว่าคุณมันไป
ครับ ตามเมืองพันไงครับ พามาใส่
นี่ว่ามันคุณแหลกคุณ
ไม่คุณบ่
นี่มันคุณ
ครับ
คุณของมันดู
ว่ามันคุณแล้วครับผม
อย่าง ฮะ อย่าง
อิหยังคือฟงออกวะ
กูคือจุกหุ้ยเลยคือ
เออ แม่นปลาไหลฟงออกบ่ไอ้ ตัวสือหูมันน่ะ ครับ น่าจะเป็นปลาไหลฟงออกครับจงหูไปโดดออกครับ
ใส่ห้องนี้ปะ
ใส่หูไต่ดีกว่าครับนั่น พาใหญ่เพิ่นว่าครับ ใส่หูล่างเลยครับผม
เดี๋ยวเป็นอะไร
ใส่หูไต่เลยครับผม ครับก็อยู่ให้อยู่นะเขาก็จังซี่ครับผม วิธีการทำมาหากินครับ ช่วงนี้เป็นฤดูกาลเขาครับ ฤดูกาลหน้าก็เป็นฤดูกาลเกี่ยวข้าวไต้หนูครับผม อ่าคนบ้านนอกหนึ่งศูนย์หนึ่งนี่จะถ่ายถ้าเป็นฤดูกาลนะครับฤดูกาลของบ้านเฮาเป็นจังไดเฮาจะถ่ายตามฤดูกาลของวิถีอีสาน การหากินครับผม การทำมาหากินของชาวนาครับ อยู่ไร่อยู่นาครับผมบ่ได้ว่าจะใส่แต่เบ็ดปลาไหลอย่างเดียวนะครับเป็นฤดูกาลเขาไอ้ หน้านี้เป็นฤดูกาลเขาเขาก็ต้องใส่ ครับใส่เพื่อประทังชีวิตใส่ หาอยู่หากินครับ ฝากช่องนะครับคนบ้านนอกหนึ่งศูนย์หนึ่งครับผม อ่าจักหน่อยหลังเมษาไปก็จะเป็นเออ <laughs> หมดแดงกัดคอ หลังเมษาไปก็จะเป็นอ่า ช่วงเกี่ยวข้าวนาปังเนี่ยผมจะมาไทยข้าวนาปังให้พี่น้องเบิ่งว่าการเกี่ยวข้าวนาปังเป็นไงมีไอ้ที่เด็ด มาใส่บ่วงใส่หนูให้พี่น้องเบิ่ง ครับติดตามกันเบิ่งครับผม โอ้มันมาใส่ไว้ผมมายามกันครับผม ตายเบิดครับ ครับเก็บหอยครับ หอยน้ำหน้าน้ำหนองนี่ครับ หอยหลายหลายครับบ้านเฮาครับ บ้าน ขั้นขางบักหอยเชอรี่ครับผม ครับวิธีอีสาน นี่การกำจัดวัชพืชเขาก็ต้องมาเก็บยามขึ้นครับ บักหอยนี่เขาจังสิเห็นหลายเก็บออกจากให้จากหน้าเฮา จากหนองเฮา บ่ซั่นมันก็สิกินไอ้ข้าวเฮานะครับ กินข้าวกินหยังเฮาไปเรื่อยๆ ผลผลิตเฮาก็สิได้น้อยลง ครับครับเก็บไปเก็บมาได้เป็นกระคู่ครับผมเห็นบ่ บักหอยเชอรี่ครับหน่วยไงครับผม จ๋าๆครับผมเห็นบ่นี่ หอยเชอรี่อย่าไปก้อยไปต้มครับลวกกินได้ครับผมนี่แต่ว่าต้องมีวิธีการทำวิธีการทำครับวิธีการทำ ดีๆเฮ็ดให้มันกินได้ครับ แพงเลยครับนี่ ซุมื้อนี้เขาเลี้ยงขายแล้ว แต่ว่าของเฮามันเฮ็ดให้เฮ็ดนาก็เขามา เขาเรียกว่าวัฏจักรเนาะวัฏจักรของไอ้เขาละ ครับบรรยากาศอยู่ให้หน้าก็ เขียดจะหน้าหน่อยห้องห้องดีดีอยู่นี่ บรรยากาศดีครับ ไล่พ่อเอกนะครับไล่พ่อเอกพ่อสว่างละหา ครับเพิ่นกอไผ่เพิ่นก็ปลูกไว้นี่ ปลูกไว้หลายกออยู่ครับอยู่ฝั่งนี้จะเป็นกอไผ่เพิ่นเลี้ยงกอไผ่เลี้ยง ครับผม กอไผ่ อย่างงามครับผมนี่กอไผ่คนมันนอกหนึ่งศูนย์หนึ่งครับมันปลูกไว้ครับมาจากสาแก้วครับนี่มาจากไอ้ อ่าสวนสาขามูลครับบ้านบ้านปูปิวครับ นี่มามามาสองต้นเอามาจากสาแก้วแต่ประมาณไอ้ น้ำแกงท่วมจักปีเดียว สองหรือสามปีเดียวนี่มาปลูกไว้ครับ ช่วงน้ำแกงท่วม
เย็นไหม
ฮะ
อะไรเนี่ย
เริ่มอะไรบ่ ครับ ไปครับ
ออกมาปลาไหล
ครับผมครับผม ผมม่วงหน่อยไปเลยบ่ม่วง
ตัวไหนมันสูงกว่าหมูวะ มันสับกันหมด
อืมครับ ท่านนี่ว่าอันให้พ่อเอกนี่ขอซ่อนเลยครับเลยให้พี่น้องรู้ขอซ่อนเร็ว นี่ครับ เป็นต้น เป็นหน่วยเลยขอซ่อนเร็วเห็นบ่ จากไหนก็ได้เกี่ยวครับเก็บผลผลิตครับ ไล่พ่อเอกครับพอสว่างละหาเฮา เก็บหอยอยู่หน้าหลายหลายเฮือนครับ หลายหลายหลาย
เดี๋ยวตอนช่วงนี้เฮ็ดหน้าผีให้กัน ถ้าพากันไปย่างหน้ากระดานเฮ็ดเสีย
ครับก็ผมไปเก็บบักหอยมาครับได้ปลาไหลตัวหนึ่ง บักหอยหลายหลายครับบักหอยเชอรี่ครับ นี่ครับ เก็บไว้สิเอามากินครับเอามากินแหละเก็บไว้กินแหละขาวัชพืชไปน้ำ ครับผมไปครับ พ่อเอกเลยพ่อเอกเพิ่นก็กองเฟืองไว้ด้วยครับ ไปใส่ไอ้ ปลากล้วยสวนกล้วยเพิ่นครับ สวนกล้วยสวนหยัง สิเลยครับ สวนกล้วยใส่เป็นไอ้ มองไอ้ ที่พักน้ำไว้ครับ ให้มันซุ่มให้มันหยัง ครับเกษตรผสมผสานคือกันครับอย่างนี้นี่ ครับ ต้นกล้วยมันปลูกไว้ อันนี้ก็ต้นแค่ครับ โอเค นี่ กล้วยบ้านเท่าเลยครับนี่ข่าตะไคร้ อยู่นี่เบิดครับสวน ปลูกพอได้กินครับ ใส่ศาสตร์พระราชาไปครับผม
ที่ไหนตายกันนี่
นี่ก็บาดาลนะครับนานาไหนนี่
นิ้วครึ่ง
นานิ้วเครื่องครับอันนี้เสมอด้วยครับนี่ใส่เสมอครับอยู่หน้าครับหน้าพ่อเอกเราใส่เสมอ เสมอใส่ ช่วงที่ว่ามันหนาแรงหนาหยังก็ มาใส่ครับ โอ้บรรยากาศบรรยากาศดีครับผม ไล่พ่อเอกครับผม ครับอีสานบ้านเฮาจังซี่ครับผม หาอยู่หากินตามวิถีอีสานครับผมถ่ายทอดออกไปให้พี่น้อง เอ่อชาวอีสาน ชาวบ้านพันขางให้เบิ่งว่าไปอยู่นอกอยู่ไทยให้เห็นกันว่าเออบ้านเฮาเป็นแบบใดวิธีการซุมื้อนี้ ครับผมถ่ายทอดออกไปให้พี่น้องเบิ่งนี่คือว่า อยากให้ ทุกคน
มันก็ยังบ่หอยบัดนี้
คิดฮอดบ้าน ครับ ครับมาแล้วครับมาแล้วก็คนบ้านนอกหนึ่งสองหนึ่งครับ
สวัสดีครับผม
พานต้อมครับ พานต้อมออกมาหน้าครับมาเล่นน้ำสวัสดีช่องนะครับผมครับคนบ้านนอกหนึ่งศูนย์หนึ่งครับพานต้อมครับผม เป็นไงครับผลงานครับ หอยเชอรี่หลายหลายครับนี่
เอาอันนี้ไปแล้ว
ที่ต้มกินครับมื้อเช้าคนละ ผมก็ไปอยู่ต้มน้ำดอก ผมก็มีงานประจำอยู่ครับผมมาถ่ายทอดไอ้วิถีอีสานยามคืนให้เบิ่ง เป็นตัวแทนของไอ้ ชาวนาครับคนบ้านนอกหนึ่งศูนย์หนึ่งครับ บรรยากาศดีครับฝากติดตามช่องคนบ้านนอกหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับกดไลค์กดแชร์ครับ ครับบ้านเฮาบ่มีแต่หอยแต่ปลาไหลเด้ครับ นี่ เห็นแมงกินนุ่นบ่ครับนี่ครับนุ่นครับ นี่หมองใดมีแมงกินนุ่นหมองนั้นอุดมสมบูรณ์ครับผมสังเกตบ่นะครับผม การหาอยู่หากิน ครับผมของชาวนา บ้านอีสานเฮานี่แหละครับผม
น้องยังมีเสื้อ
ครับก็ ยำหมกม่วงครับผม หมกม่วงน้ำดอกไม้ครับหมกม่วงน้อยครับโอ้สุดยอดสุดยอดครับผม
อย่าระบายอ่อนๆ
อย่าระบายอ่อนครับครับพี่น้องครับ นี่นะครับปลูกมะม่วงน้ำอยู่ให้อยู่หน้าครับปั่นพ่ออีกครับไล่ไล่พ่ออีก ไล่สว่างละหาครับผม สุดยอดสุดยอดครับผม ครับยำหมกม่วงหน่อยครับ คำใหญ่ๆใส่ไปเต็มๆคำครับ
คุณวะ
อือหือ สุดยอดครับพี่น้อง อือหือ แซ่บไปเลย
สมบูรณ์เรื่อง
สุดยอดครับผม
สมบูรณ์เรื่อง
สมพัก อร่อยมาก